พี่นาเดียสังเกตไหมคะว่าช่วงนี้พี่จอยเขาสวยขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นด้วยค่ะ
จริงค่ะอันนี้เห็นด้วยเรียกไม่ได้แล้วนะคะ จอยดำเนี่ยต้องเรียกว่าจอยสวย
ใช่ค่ะ นอกจากสวยขึ้นแล้วนะคะ ยังตามพี่ทริปแท็ป TheBachelorThailand ไปดูแลรูปร่างที่ The Clinic ด้วยล่ะค่ะ
สวยกระจาย by The Clinic
อ้วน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 ใครๆก็หาว่าเธอนะอ้วน หน้าอกหน้าใจหน้าท้องจับไปมีแต่ไขมันล้วน
หยุดหยุดหยุดเลยจ้ะแท็บ ร้องเพลงนี้แล้วพี่รู้สึกว่าเข้าตัวยังไงก็ไม่รู้ถามจริงพี่อ้วนไหม
ๆไม่อ้วนนะคะ แค่อวบนิดเดียวเองค่ะพี่จอย
จริงอ่ะแต่พี่ก็อยากมีรูปร่างดูดีอย่างแท็บบ้างแต่ได้ข่าวว่าไปลงคอร์สดูแลรูปร่างที่เดอะคลินิกมาใช่ไหมบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเลยว่าคอร์สอะไรยังไงพี่จะไปทำบ้าง
ถ้าพี่จอยอยากรู้นะคะ เดี๋ยวแท็บพาเข้าไปดูดีกว่าค่ะ ไปค่ะพี่จอย
เหรอเหรอเหรอ ระหว่างรอคิวเมาส์มอยมาซิว่าคอร์สที่แท็บทำเนี่ยมันดียังไง
คือดูภายนอกเนี่ยแท็บเหมือนจะรูปร่างโอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าแท็บเนี่ยหน้าเล็กแล้วก็แขนเล็ก
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นค่ะพี่จอย
อืม
ต้นขาแท็บกับสะโพกมันใหญ่มาก คือมันไม่สมส่วนเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าตั้งแต่มาเจอตัวนี้นะคะ Vaser Body Type ค่ะพี่จอย มันเลิศมาก มันดีขึ้นมากๆจริงๆค่ะ แค่แบบจัดระบบการกินใหม่นิดหน่อย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแค่นี้เองค่ะ
อืม แต่ถ้าไม่ดีจริงอ่ะแท็บคงไม่มา follow up กับคุณหมอหรอกเนาะ
แน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถึงคิวเราแล้วค่ะพี่จอย เดี๋ยวเราไปหาคุณหมอกันดีกว่า
ครับเป็นยังไงบ้างหลังทำไปครบ1 เดือน
โหยโอเคมากเลยค่ะ คุณหมอ หนูทำตามที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยค่ะ
อือฮึ
อืม
พี่จอยดูนี่ค่ะ
เรื่องการลดไขมันเนี่ยจอยไม่ถนัดเลยจริงๆค่ะจอยเนี่ยถนัดเรื่องเพิ่มค่ะ
เชื่อค่ะพี่จอย
เชื่อครับเชื่อ
ก็นี่ไงก็เลยอยากรู้ไงว่าโปรแกรมเนี้ย ช่วยลดไขมันได้ยังไงคะคุณหมอคะ
ครับสำหรับ Vaser ก็เป็นเทคโนโลยีอัลตราซาวด์ที่ใช้ โปรแกรมที่เรียกว่า Liposelection ก็สามารถเลือกกำจัดเฉพาะเซลล์ไขมันโดยที่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อข้างเคียง
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องผลข้างเคียงก็จะน้อยแล้วก็การบาดเจ็บการพักฟื้นอะไรพวกนี้จะน้อยมากสำหรับตัว Body Tight เนี่ยก็เป็น RF นะครับช่วยในเรื่องของการสลายไขมันแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสามารถกำจัดพวกเซลลูไลท์ผิวเปลือกส้มได้ดีแล้วก็สามารถช่วยืห้ามเลือดในระหว่างทำการรักษาไปได้ด้วย
อ ม โอ้แล้วคุณหมอคะแล้วความปลอดภัยเนี้ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็ค่อนข้างปลอดภัยครับเพราะว่าถือเป็นแค่การผ่าตัดเล็กเราใช้ยาชาเฉพาะที่แล้วก็แผลเนี่ยเล็กนิดเดียว
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
จริงค่ะ แผลแทบแบบเล็กเป็นมิลเองค่ะพี่จอย
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะคุณหมอการที่จะเอาไขมันออกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันต้องมีการเปิดแผลใช่ไหมคะพักฟื้นก็เป็นอาทิตย์แต่เดี๋ยวนี้โอ๊ยเรื่องเล็ก
ใช่ ครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่ควรหักโหมแบบว่าไปใช้งานบริเวณที่เราดูดไขมันไปจนเยอะจนเกินไปเราก็ต้องใส่ชุดกระชับไว้ตลอดเหมือนอย่างที่น้องแท็บทำ
พี่นี่ถ้าไม่ติดว่าอ้วนนะ <laughs> ผอมไปนานแล้วค่ะคุณหมอขา
ติดเยอะเลยนะครับ
คุณหมออะ
แต่ไม่เป็นไรครับ Vaser BodyTite ช่วยได้
จะว่าไปเนี่ยมิงว่าพี่จอยก็ไม่เห็นจะอ้วนเลยนะคะ หุ่นออกจะเชฟบะ จริงไหมคะพี่เดีย
ก็ไม่ได้อ้วนอะค่ะ เอวเล็กด้วย แต่ว่าพุงมันบังเอวไปนิดนึง
แต่ว่า
ล้อเล่นนะจอยล้อเล่นล้อเล่น